น้ำพุแมว Eversweet 3 Pro กับ Solo SE ต่างกันยังไง ไปดูกันครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับจะเป็นระบบปั๊มน้ำไร้สาย โดยที่ฐานจ่ายไฟเนี่ยสามารถแยกออกจากตัวถังเก็บน้ำได้ทำให้ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าจะมีไฟรั่วเลยนะครับ ความจุเนี่ยก็จะเท่ากันอยู่ที่ 1.8 ลิตร ส่วนไส้กรองเนี่ยก็ใช้เป็นแบบเดียวกันนะครับ โดยเขาจะแถมมาเป็นเวอร์ชัน3.0 แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยอย่างแรกนะครับที่มองเห็นได้ก็คือรูปทรงแล้วก็วัสดุนั่นเอง Solo SE เนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติก ABS ทั้งชิ้น รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมน้ำหนักเบา แล้วก็ดูมินิมอลมาก ๆ ส่วน Eversweet 3 Pro นะครับตัวถังเขาจะเป็นทรงกระบอก ด้านในเขาจะเป็นสแตนเลส 304 Food Grade ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงทนทาน แต่น้ำหนักเนี่ยเขาก็จะมากกว่ารุ่น Solo SE อยู่นิดนึงนะ อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนั่นเอง แล้วก็โหมดการใช้งานนะครับผมรุ่น Solo SE จะต่อแอปพลิเคชันไม่ได้ แล้วก็ทำงานได้แค่โหมดเดียวก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็น้ำจะไหลตลอดเวลา ส่วนรุ่น Eversweet 3 Pro จะสามารถเชื่อมต่อกับแอป PetKit เพื่อสั่งงานจากระยะไกลได้ แล้วก็มีโหมดให้ใช้งานถึง 3 โหมดด้วยกัน ก็คือโหมดน้ำไหลตลอดเวลา โหมดตั้งเวลาเปิดปิด แล้วก็โหมดห้ามรบกวนเวลานอนนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมมีประกันศูนย์ไทยเนี่ย1ปีเต็ม ใครชอบรุ่นไหนก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม